สวัสดีครับคุณผู้ชมครับด้วยสภาพในปัจจุบันนี้ภาคการเกษตรของไทยต้องประสบพบเจอกับปัญหามากมายนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ต้องเจอทั้งภัยแล้งน้ำท่วมดินที่มีสภาพเสื่อมโทรมการแพร่ระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชนอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาอื่นอีกมากมายที่ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้นั้นน้อยลงการลงทุนก็ไม่คุ้มค่าครับดังนั้นจึงต้องมีการพัฒนายกระดับการผลิตจากการทำเกษตรแบบเดิมสู่การทำเกษตรสมัยใหม่ครับหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำไปแล้วภายใต้บทบาทและหน้าที่ของศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมก็คือสิ่งที่จะติดตามในช่วง Update เกษตรไทยวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ Agritech and Innovation Center หรือที่เรียกสั้นๆว่าศูนย์ เอ ไอ ซี นี้ที่วันนี้ได้ดำเนินการจัดขึ้นแล้วทั่วทั้งประเทศภายใต้ความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆรวม แปดสิบสาม แห่งใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ตรงนี้ขออธิบายว่าศูนย์ เอ ไอ ซี จะมีบทบาทในการพัฒนาขีดความสามารถเพื่อแข่งขันภาคการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนและส่งเสริมเทคโนโลยีเกษตรการประดิษฐ์นวัตกรรมรวมทั้งเครื่องจักรกลเกษตรครับเป็นศูนย์อบรมบ่มเพาะเกษตรกรและสนับสนุน smart farmer รวมถึง Young Smart Farmer ในแต่ละจังหวัดตลอดจนผลักดันงานด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านการวิจัยการพัฒนาการลงทุนการแปรรูปและการบริหารจัดการเชิงพาณิชย์ครับ คุณผู้ชมครับเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าศูนย์ เอ ไอ ซี นี้มีบทบาทในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไร แล้วเราจะไปรับชมกันต่อเลยนะครับว่าเกษตรกรจะสามารถเข้าถึงการบริการของศูนย์ เอ ไอ ซี นี้ได้อย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สำหรับศูนย์ เอ ไอ ซี นี้จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับคือศูนย์ เอ ไอ ซี จังหวัดและศูนย์ความเป็นเลิศ เอ ไอ ซี โดยทั้งสองศูนย์นี้จะทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับโดยศูนย์ เอ ไอ ซี จังหวัดจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศาสตร์ด้านต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ครับ แต่ถ้าหากต้องการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากงานวิจัยคิดค้นที่ประสบความสำเร็จในสาขาต่างๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเพาะปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์ความเป็นเลิศ เอ ไอ ซี นั่นเองครับ สำหรับการขับเคลื่อนศูนย์ เอ ไอ ซี ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนั้น ถึงขณะนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักครับ หลายแห่งได้มีกิจกรรมการพัฒนาในพื้นที่ที่เห็นได้จริง แต่ที่เป็นงานใหญ่และกำลังเร่งดำเนินการนั้น ก็คือการรวบรวมงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตร การประดิษฐ์นวัตกรรม รวมทั้งเครื่องจักรกลเกษตร การแปรรูปและการบริหารจัดการที่พัฒนาจากสถาบันการศึกษา และสถาบันวิจัยต่างๆ เข้าสู่ระบบ Innovation Catalog ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากนั้นศูนย์ เอ ไอ ซี และสผก.ครับ ก็จะร่วมกันถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี และนวัตกรรมการเกษตร ให้แก่เกษตรกรได้นำความรู้ไปปฏิบัติจริงในพื้นที่ทั่วประเทศครับ คุณผู้ชมครับ การทำหน้าที่ในการพัฒนาของศูนย์ เอ ไอ ซี นั้นไม่ได้มีแต่เฉพาะความร่วมมือในภาคส่วนต่างๆในประเทศเท่านั้นนะครับ แต่ยังตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือไปสู่ต่างประเทศในระดับนานาชาติอีกด้วยครับ ด้วยการเชื่อมโยงกับสถานศึกษา องค์กร หน่วยงานในต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญและดำเนินการในลักษณะเดียวกัน วันนี้ศูนย์ เอ ไอ ซี เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะพัฒนาภาคการเกษตรของไทย ทั้งด้านการผลิตไปจนถึงการแปรรูป เพื่อตอบสนองให้ตรงต่อความต้องการของตลาด และเราในฐานะประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตร และอาหารชั้นนำของโลก เชื่อได้เลยเลยครับว่าพี่น้องเกษตรกรไทยจะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้อย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของช่วง Update เกษตรไทย กลับมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ